กว่าจะหาเจอเลื่อนหาตั้งนานเพราะว่าบัญชีนี้นะนี่ เอ่อหกเดือนผู้ติดตามยี่สิบหกคนเนี่ย ก็ คือไอช่องนี้เราก็โทรศัพท์พังไปแล้วเออกว่าจะหาเจอนะคอมเมนต์ที่เป็นท็อปเมนต์ของเรานะเออ เนี่ยเราเม้นนะพอออกถึงเราก็เม้นเลย ไม่คิดว่าตัวเองจะเป็นท็อปเม้นเหมือนกันทุกคนจริง เนี่ย คนกดไลค์เจ็ดร้อยแปดเลย ไอ้ยาโอ๊ยนะบอโอ๊ย เนี่ย อืม <laughs> เละเละโอ๊ยเออดีใจสองล้านแล้วสามล้านแล้วทุกคน ตอนนี้สี่ล้านแล้วไปกันต่อ <laughs> เออโอ้ยพอ พอเราเม้นนะทุกคนโอ้โห นี่อ่ะก็แบบนี้แล้วนะเออ อ่ะเราก็โดนตอบกลับประมาณนี้เนี่ยทุกคน ก็มาเม้นเราอ่ะ โอ้โห เนี่ย ก็ยอดวิวอ่ะนะทุกคนอืม เนี่ย อ่ะเอ่อประมาณนี้ทุกคนคลิปนี้